กว่าจะเกิดเป็นภาพงานบุญอันงดงามและพิธีกรรมที่ดูศักดิ์สิทธิ์นั้น เห็นจะเป็นเรื่องยากนะครับ หากพุทธศาสนิกชนชาวโคราชไม่พร้อมใจกันทุ่มเท ร่วมกันจัดสรรให้เกิดภาพอย่างที่ทุกท่านเห็น ในวาระครบรอบฉลองเมืองนครราชสีมา 556 ปี ตักบาตรพระ 10,000 รูป ในวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความร่วมมือในทุกภาคส่วน สร้างปรากฏการณ์มหาทะเลบุญ เต็มถนนสองฟากฝั่งณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เกิดความปลื้มปิติอย่างล้นหลามแก่ผู้ที่ได้มาร่วมตักบาตรนะครับ จนได้ถูกบันทึกเป็นภาพประวัติศาสตร์ตอกย้ำถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวโคราชเป็นอย่างดีครับ เนืองแน่นไปด้วยคณะสงฆ์ที่ได้รับความเมตตา พร้อมใจกันเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญนับหมื่นรูป จากนครชัยบุรินทร์ซึ่งได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์และสุรินทร์ครับ ทุกส่วนงานที่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนทุกภาคส่วนของจังหวัดนครราชสีมา ประสานคน ประสานงาน ประสานใจ ก่อให้เกิดความสำเร็จในการจัดงานในครั้งนี้ครับ พี่ๆน้องๆจิตอาสาที่มาร่วมกันเตรียมโต๊ะ กล่องใส่อาหาร จัดเรียงข้าวสารอาหารแห้ง จบครบทุกกระบวนการตั้งแต่แพ็คสู่การจัดลายเดินบิณฑบาตเรียงกล่องอาหารของเจ้าภาพ จัดเก้าอี้ที่นั่งพระภิกษุนับหมื่น เป็นระบบระเบียบทำงานเสร็จอย่างรวดเร็วครับ และกำลังหลักในงานนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า นอกจากจะเป็นทั้งเนื้อนาบุญแล้ว ก็ยังเป็นพระเจ้าหน้าที่ในการติดป้ายประชาสัมพันธ์ทุกวัดรอบเมือง และป้ายอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต้องแจ้งในส่วนต่างๆ ของพื้นที่จัดงาน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของคณะสงฆ์ที่ได้เนรมิตจัดสรรในด้านนี้ครับ และหน่วยงานกำลังเสริมคือหน่วยงานประชาสัมพันธ์ทุกทีมครับ ที่ต่างทำภารกิจแจ้งข่าวงานบุญ ทีมทำสื่อออนไลน์ เสียงตามสายวิทยุ ทีมออกบูธหลักที่ลานย่าโม และออกบูธตามตลาดต่างๆ ทีมน็อกดอที่ได้เดินแจ้งข่าวตามบ้านทุกๆหลังในเขตอำเภอเมือง รถแห่ รวมถึงน้องๆจากโรงเรียนรวมมิตรวิทยา จิตอาสาตัวน้อยๆที่เดินขบวนในการแจ้งข่าวสารรอบๆพื้นที่จัดงานครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือกำลังหลักในการสนับสนุนการดำเนินงานที่ล้วนแล้วแต่เป็นต้นเหตุในการขับเคลื่อนเนื้องานของคณะทำงานทุกๆด้านนะครับได้แก่เจ้าภาพผู้ใจบุญที่ร่วมปัจจัยทั้งหมดทุกท่านโดยเฉพาะเจ้าภาพหลักทั้ง 11 ท่านที่ได้ทุ่มเทกำลังทรัพย์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
เอเตมะยัง ภันเต
เอเตมะยัง ภันเต
สุจิระปะรินิพพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
ตัง ภะคะวันตัง
ตัง ภควันตัง
สะระณัง คัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
พุทธมามะตาติโน
พุทธมามกาติโน
สังโฆ ธาเรตุ
สังโฆทาเรตุ
การได้เห็นสมณะถือเป็นมงคลอย่างหนึ่งในมงคลชีวิต 38 ประการนะครับ และการได้เห็นพระภิกษุนับหมื่นปัจจุบันเกิดภาพเหล่านี้ได้ยากมากๆต้องอาศัยหลายปัจจัยเลยทีเดียวครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ใจบุญทุกท่านและพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในส่วนสำคัญทำให้เกิดภาพแห่งมหากุศลนี้ครับ การจัดตักบาตรพระ 10,000 รูปใจกลางเมืองในครั้งนี้ที่เห็นได้ชัดคือเกิดการกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจในจังหวัดได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องการท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารร้านขายของฝากการคมนาคมที่เพิ่มขึ้นและด้านอื่นๆอีกมากมายแต่วัตถุประสงค์หลักคือการฉลองเมืองที่ได้ก่อตั้งครบ 556 ปีถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่บรรพบุรุษที่ก่อร่างสร้างเมืองได้ปกป้องรักษาบ้านเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและผู้มีอุปการะคุณต่อพระพุทธศาสนาซึ่งได้ละจากโลกนี้ไปแล้วอีกทั้งยังเป็นการรวมพลังชาวพุทธเพื่อช่วยเหลือพุทธบุตรใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้สิ่งเหล่านี้นับเป็นบุญของชาวโคราชและผู้ที่ตั้งใจมาร่วมงานทั้งในและต่างประเทศ งานมหากุศลที่ประทับใจเช่นนี้พบกันในปีหน้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมตักบาตรในครั้งนี้ด้วยนะครับ